สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุจิราแก้วลอดนะคะ นักเรียนชั้นม .หกทับหนึ่งเลขที่ สิบห้า ค่ะวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง Reflex ค่ะ เหตุการณ์ตัวอย่างที่เรายกมาวันนี้นะคะ คือการดึงมือออกเมื่อโดนความร้อนค่ะ ค่ะ จากคลิปวิดีโอที่เรายกตัวอย่างมานะคะ ก็คือเป็น reflex ประเภท polysynaptic reflex ค่ะ ซึ่งเป็น reflex ที่มีจุดประสานหลายจุดค่ะ แล้วก็เป็น reflex ที่อยู่นอกอำนาจจิตใจค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายต่อร่างกายที่จะเกิดขึ้น แล้วก็มีไขสันหลังเป็นศูนย์กลางในการสั่งการก่อนที่จะส่งสัญญาณไปที่สมองค่ะ เพื่อรับรู้ความรู้สึกร้อนและเจ็บในภายหลัง อย่างเหตุการณ์ที่เรายกมาวันนี้ค่ะ Reflex arc นะคะ เมื่อมือเราอยู่ใกล้เปลวไฟจะเกิดความร้อนหน่วยรับสัมผัสจะนำกระแสประสาทเข้าไปในไขสันหลังผ่าน sensory neuron แล้วก็ synapse กับ interneuron ที่อยู่ในไขสันหลัง ก็จะทำการส่งสัญญาณไปที่สมองในขณะเดียวกันกระแสประสาทที่ถูกส่งมาจากที่หน่วยสั่งการก็คือกล้ามเนื้อแขนผ่านทาง motor neuron เพื่อดึงให้มือออกจากของร้อนก่อนที่สมองจะสั่งการมาค่ะ และในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากนั้นก็จะเกิดการแสบร้อนที่บริเวณมือ แล้วก็อาจจะยกมือขึ้นมาดูค่ะ ซึ่งเป็นการทำงานของสมอง ซึ่งเส้นประสาทไขสันหลังที่เกี่ยวข้องก็คือไขสันหลังบริเวณคอค่ะ หรือว่า cervical spinal nerve ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมการเคลื่อนไหว แล้วก็รับความรู้สึกบริเวณคอ แขน และอกท่อนบนค่ะ